จังหวัดลดแแหล็กเมืองโคราชครั้งที่สี่สองพัห็ดครับที่โรง 4, เรียนบ้านหนองกะลุมตะบนหนองบัวสาลาจังหวัดนครราชสมีมาเดี๋ยวจะไปตัดตรงนี้ไปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับจากกลุ่มก่องมองค์โคราชหมดเวลาครับรถแห่มินิเจสาวครับ<ง>ขอบพระคุณมากลาเลยนะครับ สิงน,นาทีบุกขออนุญาตเลียทางให้รถเหสีส้มกลับบ้านนิดหนึ่งครับตอนนี้ทางบ้านว่าน้ําท่วมนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับให้รถเหสีส้มกลับบ้านแป๊บหนึ่งครับรถจะเข่าบ้านไม่ได้กระโทกน้าท่วมขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมสนุกสนานกัน <S <S ค่าคืนนี้อย่าลืมมาชมครับสองวงดังสองวงใหญ่วานอรราชบุรีวาสนาโคราช ระบบเสียง SPM System Audio นะครับท่านเจ้าของรถนะครับผอพึ่งตอเตานะครับ4389ครับขยับรถด้วยนะครับ4389 4389ขยับรถด้วยครับขอบพระคุณนะครับขอทางนะครับขอทางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้รถเหยสีส้มออกก่อนครับชวค่อยเริ่มนะครับ

เราไปผัดผ้าแล้วจะผพระดอาามุาเไปผดผาะพรดชาเวิดนาเาปทีเทียนายามหา